กลับมาอีกครั้งกับ ASTRONEER เกมผจญภัยอวกาศนะฮะ มาต่อกันที่การสร้างแพลตฟอร์มสำหรับเฟอร์นิเจอร์เครื่องจักรเรานะ ที่เราอู้สร้างไม่เสร็จสักที มัวแต่จัดของอยู่ ได้พื้นที่เยอะแต่ก็ไม่รู้ว่าเพื่อ จริงอาจจะไม่ต้องขนาดนี้ก็ได้นะฮะ แต่ก็เป็นไปแล้วเย้ยอ่าหามาด้านนี้นะหนู น้องอาจจะต้องอ่าขยับไปพี่หน่อย ขอโทษครับ ตรงนี้จะเป็นอ่าพื้นที่วิจัยนะ เป็นไงก็ได้อยู่ ต่อสายยาวๆนะ เย้ยยาวไป แกะเลยฮะ อ่าฮะผิดข้าง เป็นไงอันนี้ perfect ไหมเจ๊และ อ่าเจ้านี่ต้องอยู่นี่นะ ไม่เลวนะฮะ ล็อกเลย เราไม่ให้คลิกผิด อ่า อ่า เครื่องวิจัย ไฟถึงไหม ถ้าเราถอดอันนี้ ตัว อ่า ไฟถึง เราไม่อยากได้แกแล้วนะ ขอบคุณมากที่มาเป็นส่วนหนึ่งใช้เวลานานมากครับอันนี้ ที่เราต้องทำคือเจ้านี่ มีเทน อาร์กอนไม่ได้ ไฮโดรเจนเป็นไง เรานี้มีไฮโดรเจนนะฮะ แล้วก็มีเสียงแบบนั้นได้หรือเฮ้ยจริงปะอ๋อ อันนี้ไม่ได้ภารกิจพีคๆแล้วฮะ แต่สิ่งที่เราจะทำจะดูพีคกว่านั้น เพราะว่า อ่า เราจะไปเปิดแกนดาวกัน โอเค อุ้ยน้อง พี่ลืมน้องได้อย่างไร น้องควรอยู่ น้องควรอยู่ใกล้ๆเจ้าพวกเนี้ย ไป น่าจะนี่นะ เราต้องไปค้นหามันเอาเอง ขวามือคืออันที่เปิดแล้วใช่หรือไม่ทีละอันนะฮะ เราจะไปทีละอันอย่างช้าๆ เราต้องข้ามพ้นเจ้าสิ่งนี้ไปนะฮะ เราจะต้องเริ่มจากตรงนี้ด้วยขวามือนี่แหละ เจ้านี่ที่ใช้ระเบิดและเรามี เสียงดัง เสียงดังใช้ได้เลย Exochip อุ้ยของแร thank you เราจะต้องผ่านเขาลูกนี้ไปงั้นหรือ ทำไมต้องมาไต่เขาถึงเพียงนี้ แย่ละ ชิหายละ รถไต่ถังวะ ตายลูก ขึ้นซะ ไม่เป็นไร ทุ่งข้างล่างก็มีให้วิ่งไม่วิ่งนะ นาฬิกามาไกลจากบ้านโคตรๆเราจะไม่แวะเก็บขยะ เพราะว่าเดี๋ยวของจะเต็ม เจอแล้วครับ เจอแล้วครับ อันนี้อันที่ยังไม่ได้เปิดใช่หรือไม่ และสิ่งที่ฉันจะวางในตอนนี้ก็คือ จวบ แป๊บเดียวครับ แล้วกั้นหายใจได้ เชื่อผม เอ๊ะ นี่ เอาละ แกนดาวที่สอง เฮ้ย ทำไมไม่สุดอ่ะ อันนี้มันไฟสุดจะ limit เลยนะโหใช้ไฟอย่างเยอะเลยพี่จ๋า กังหันใหญ่เหมือนจะใช้ไม่ได้นะ เดี๋ยวแล้ว เราต้องการกังหัน ไม่มีอะไรครับผมกำลังหา ทางเลือกอื่น มันคือแบบกำลังไฟอ่ะ เพราะว่าไฟเรา มันอมตะแล้วนะ ก็คือกำลังไฟอันนี้เท่าไหร่ อุ๊ยมีสามจุดเลยมันต้องมีบ้างแหละหนึ่งอันก็น่าจะได้ละมั้งเดา จริง อ๋อหนึ่งพันคนนี้มันใช้หนึ่งจุดห้าใช่ไหม งานหยาบเลยฮะ เราไปเอากังหันจากที่แรกของเรา เป็นของจำเป็นขึ้นมาซะงั้นเลยครับ น่าเอาแท็กเตอร์มานะ ไป กลับหาแท็กเตอร์เว้ย ว้าวเบรกยัดเดเออชนแรก เดี๋ยวพอล็อกดาวน์เรา เราค่อย ทำต่อกันคลิปหน้านะฮะรอบหน้าจำภารกิจไว้ให้มั่นโอเคครับเดี๋ยวจบคลิปเท่านี้ก่อน แล้วก็เดี๋ยว part หน้าสัญญาว่า สัญญาว่าจะ เดินภารกิจให้รวดเร็วกว่านี้นะฮะ วันนี้เต็มไปด้วยแบบ การจัดแจง พื้นที่ที่ไม่คาดคิด ก็เลยออกมาเป็นชนิดแหละ เนี่ยมาเป็นแบบนี้ ออกมาเป็นแบบนี้เฉยเลย โอเค บ๊ายบายจากลากันไปด้วย ท้องฟ้าสดใส คริสตัลเวย์นะฮะ บ๊ายบาย จากไปด้วยความ สงบของท้องฟ้ายามราตรีบ๊ายบายครับ สวัสดีครับ